ครับ มื้อนี้ก็มาสับหน่อไม้ครับ สับหน่อไม้พันธุ์กิมซุงนะครับเด้อครับ พันธุ์กิมซุงครับ หรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าไผ่ตงลืมแล้งครับ ครับ หน่อใหญ่ครับนี่ เขาจะไปต้มจืดต้มหยังให้กินหยังได้ไกลๆครับ มันสิ ข้อดีของไผ่กิมซุงเนี่ยครับ มันสิมีรสชาติหวานครับ เวลาไปต้มครับ เวลาไปต้มครับ มันสิหวานครับ ต้มกระดูกหมู ต้มจืดจังซี่ครับ สิแซ่บครับ เอาไปเฮ็ดแจ่ว ต้มแจ่ว จิ้มแจ่ว สิป่นจังซี่ครับ แซ่บคือกันครับ ครับ เป็นที่นิยมของตลาดเลยครับ ครับ ครับ นี่ครับ นี่คือไผ่กิมซุงนะครับเด้อครับ เป็นลักษณะจังซี่ครับพี่น้องเฮาครับ อ่อนดีขนาดครับนี่ อ่อนดีครับ พอดีแม่ค้าเพิ่นสั่งมาครับ ก็สิสับไปส่งเพิ่นครับ สิสับไปส่งเพิ่นครับ ครับ สับไปส่งเพิ่นเลยครับ นี่ครับ สวยงามบ่ครับพี่น้องเฮา นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ นี่ สวยงามครับ นี่ครับ ครับ สับไปส่งเพิ่นครับ กำลังสวยงามเลยครับ นี่ครับ ครับ พ่อเพิ่นนะครับ นี่ ครับ มันขึ้นบ่ทันกันครับ ขึ้นบ่ทันกันครับ ก็ได้ส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ครับ ครับ พี่น้องเฮา คันมีพื้นที่ก็ลองปลูกเบิ่งนะครับเด้อครับ ไผ่กิมซุงครับ ไผ่กิมซุง หรือไผ่ตงลืมแล้งครับ ไผ่ตงลืมแล้งเฮาครับ ครับ มันก็สิหน่อมันสิใหญ่ครับ พี่น้องเบิ่งสิครับ หน่อหนึ่งก็กิโลกว่าเบิดเด้ครับนี่ครับ หน่อก็กิโลกว่าแหละครับนี่ครับ มันก็ได้ราคา น้ำหนักดีครับ ครับ น้ำค่าก็น้ำหนักดีครับ ครับ นี่ครับ ก็เพิ่นก็บ่มีหนามครับ บ่ครับ บ่มีหนามครับ คือหนามหน่อยครับ บ่คือหน่อไผ่พะไยเฮา หน่อไม้พะไยเฮาสิครับ หนามมันสิหลายครับ หนามมันสิหลายครับ การขยายพันธุ์มันก็เฮาเอาตัวนี้ครับ นี่เฮาก็ปาดตัวนี้ครับ เอาเลื่อยๆ ตัวนี้ออกครับ เฮาก็ไปปักชำเลยครับ เอาไปเสียบลงกับขี้ดินครับ ก็หดน้ำครับ ก็ขึ้นมาได้ครับ ขยายพันธุ์ง่ายครับ ขยายพันธุ์ง่ายครับ ไปขยายพันธุ์ง่าย เอาไปเสียบ เอาไปชำได้เลยครับ ครับ ครับ ตัวนี้ก็ เฮาจะให้มันออกหน่อดีครับ เฮาก็กวาดไม้ไผ่ใบมันนะครับ ตอมเข้ามาครับ คลุมเหง้ามันครับ ด้านล่างเฮาก็ใส่ โรยด้วยขี้หมูปุ๋ยมูลสัตว์นะครับเด้อ ครับ ตัวนี้ผมใส่กระสอบหนึ่งครับ ถุงปุ๋ยครับ ใส่ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยหนึ่งครับ อ้อมครับ แล้วก็เอาไม้ไผ่คลุมไว้ครับ คลุมไว้ครับ มันก็ออกฮาก เขาก็ออกหน่อออกหยังหลายครับ นี่แหละครับ คืออาหารสุดยอดครับ อาหารสุดยอดครับ อาหารสุดยอดของ อันนี้ก็คือไม้ไผ่ครับ หน่อไม้ครับ อาหารสุดยอดนี่ครับ มันแทงเข้ามาแล้วครับ นี่เห็นบ่ นี่แทงเข้ามาหนึ่ง นี่สอง สามหน่อแล้วครับ มันแทงขึ้นมาครับ สามหน่อแล้วครับ อาหารสุดยอดก็คือไม้ไผ่ครับ หน่อไม้ครับ อาหารชั้นสูงครับ อาหารชั้นสูงก็คือไข่มดแดงครับ อาหารชั้นสูงไข่มดแดง พี่น้องอย่าลืมเอากด เอาพวกใบมันสิคลุมเหง้ามันเด้อครับเด้อครับ มันก็สิรักษา หนึ่งรักษาความชุ่มชื้น สองครับ สองแล้วก็สิให้หน่อไม้มันออกดีครับ ครับ มีเรื่องดีๆ สินำเสนออีกนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ